สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆฝันเห็นเจดีย์ ทำนายฝันว่า เป็นฝันที่มีสิริมงคลแก่ชีวิต จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา หากทำงานรับราชการ หรือคนทำงานประจำ จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือหากเป็นพ่อค้า จะได้รับชื่อเสียงโด่งดังไปในทางที่ดีขึ้น ความรัก คนที่มีคู่รักให้ระวังจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก แต่คุณจะได้รับโชคจากคนที่รัก การเงินการงานช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ การเงินเข้ามือขวาออกมือซ้าย ให้ระวังเรื่องปัญหาหนี้สิน หรือระวังเรื่องเพื่อนฝูง เลขนำโชค 799 771 179 79 71 ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องทำนายทายทักCannel ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ